ชมพู่อารยาเปิดภาพน้องพายุ สมัยเคยผอม เผลอแป๊บเดียวเปลี่ยนไปเร็วมาก เป็นคู่แฝดซุปตาที่มีแฟนคลับหลงรักตั้งแต่วันแรกที่ลืมตาดูโลกสำหรับน้องสายฟ้าน้องพายุ ตอนนี้ที่กำลังโตเป็นหนุ่มวัย3 ขวบแล้ว หัดพูดหัดคุย ยิ่งมีแต่คนหลงรักและเอ็นดูไปหมด เรียกได้ว่าพักหลังมานี้ความฮอตของเด็กๆจะมาแรงแซงทางโค้งคุณแม่ เพราะไม่ว่าจะลงรูปหรือคลิปโมเมนต์อะไรของลูกชายก็มักจะได้ feedback ดีๆกลับมาอย่างถล่มทลาย และแน่นอนว่าในเดือนตุลาคมนี้ก็มีวันสำคัญมากมายของทั้งคนไทยและต่างชาติ ซึ่งหนึ่งในนั้นไม่พูดถึงก็คงไม่ได้กับวันฮาโลวีน และล่าสุดแม่ชมก็ได้เผยภาพน้องพายุไอเต้าอ้วงของพีพีเป็นภาพย้อนกลับไปเมื่อปีก่อน น้องพายุก็มาในชุดฟักทอง พร้อมกับแคปชั่นแซวลูกชายว่าความเดิมตอนที่แล้ว งานนี้พี่ๆแฟนคลับเห็นแล้วก็อดจะแซวไม่ได้ พัฒนาการผ่านไปเร็วมาก ตอนนั้นยังเป็นหนุ่มน้อยอยู่เลย และมีพี่ๆแฟนคลับหลายคนเข้ามาแซวใต้คอมเมนต์ อาทิเช่น ตอนน้องพายุยังไม่รู้จักหมูกรอบ ตอนนั้นยังไม่รู้จักข้าวเหนียวหมูทอด อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ